พามาดูที่ดินเงินผ่อน 84 งวดนะครับ สวยไหมเนี่ย 84 งวด อ้าว ใครเข้ามาชมนี่ตลกเขาเรียกว่าตะลึงไปกับผมเลย 84 งวดนี่ของแถมเพียบเลยนะครับ มีรั้วให้สดได้ผ่อนได้นะ แต่จะสูงสุดนี่ 84 งวด อยู่วิวภูเขาเลยชุมชนเพียบเลยนะครับ มีรั้วให้ 4 ด้านท่านผู้ชมใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อย เดี๋ยวไลฟ์สดไปพร้อมกันเลยนะครับ มีรั้วให้ 4 ด้าน มีไฟฟ้าให้ มีประปาให้โฉนดก็คุดแดงด้วย น้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะ แล้วดูดิ อลังการงานสร้างเขาทำถนนให้เลยนะครับ คอนกรีตหน้าแปลงหน้าที่เลย 7 เมตร โอ้โห ไม่รู้จะทำอะไรนักหนาท่านผู้ชม ใครว่าสวยบ้าง อ้าวเขาเรียกว่าตื่นเต้นไปพร้อมผมเลยนะครับ เตรียมจดเบอร์ เตรียมจดข้อมูลให้ดีแล้วกันวันนี้ก็มาอยู่กับน้องชายใจดี เดี๋ยวก่อนที่จะไลฟ์สดไปแบบเต็มรูปแบบ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อน นี่ใครว่าสวยบ้าง ข้างหลังเขามีดอกอะไรนะ คุณนายตื่นเช้าเหรอหรืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตื่นเช้าหรือตื่นสายก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามา ใครเข้ามานี่เคาะหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ ตอนนี้แอปสีดำเข้ามาเพียบเลยนะครับ สีแดงสีฟ้าก็เข้ามาช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ที่ดินเงินผ่อน 84 งวด ผมแง้มข้อมูลให้ก่อนนะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะไม่ไกลกรุงเทพมาก อยู่แถวโพธาราม อ้าว เกริ่นแค่นี้ก่อนนะครับสวยไหมท่านผู้ชม ใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อย ผมชอบตรงวิวอ่ะ แต่ชอบเหนือกว่าวิวนะ คือมันผ่อนได้ 7 ปี เรียนปริญญาตรีนี่ 4 ปีใช่ไหมจบปริญญาตรีทำงาน 3 ปีถึงจะผ่อนหมด อ้าว สบายสบาย แต่บางคนบอกค่าดอกเบี้ยมันอาจจะแพงหรือเปล่า จะซื้อเป็นสดก็ได้ อ้าว ประหยัดเงินไปอีกนะครับแต่ง่ายๆเลยเป็นทางเลือกของเราสวยไหมถ้าสวยท่านผู้ชม ถ้าสวยแอปสีดำหัวใจสักคนละ 5 ดวง กดหัวใจมาเลยนะคนละ 5 ดวง เดี๋ยวจะถามเบอร์ถามข้อมูลให้อย่างละเอียดเลย แอปสีแดงแอปสีฟ้าก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องชายใจดีของเรากัน ขออนุญาตไลฟ์สดพร้อมถ่ายทำไปพร้อมกันเลยนะ ไปตามมาเลย อ่ะไปเดี๋ยวเราไปล้วงลึกข้อมูลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คนเข้ามาชมกันเยอะแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอย
อุ้ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอะไรนะชายหมวกแดงอยู่ในบรรยากาศห้อมล้อมแห่งธรรมชาติอันนี้คุณอะไรนะครับ
ณัชนนท์ครับ
ณัชนนท์อุ้ยหลายคนรู้จักนี่ฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะครับ เดี๋ยวน้องณัชนนท์
ครับ
ถามก่อนเลยยังไม่ถามอย่างอื่นยังไม่ถามด้วยว่าอยู่ที่ไหนอะนะ
ครับ
ผ่อนได้กี่งวดเนี่ย
84งวดหรือว่า7ปีครับยาวๆเลย
ยาวๆเลย
ใช่ครับ
เอาง่ายๆผ่อนกันแบบเพลินๆเลย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ผ่อนเนี่ยสดได้ไหม
ซื้อสดก็ได้ครับผม
สดก็ได้
ครับผม
ผ่อนก็ดี
ครับ
ผ่อนก็ได้ถึง7ปีหรือ84งวด ส่วนใหญ่แปลงละกี่ไร่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแปลงละ1ไร่เราจะแบ่งเอาไว้2ไทป์นะครับก็คือเป็น1ไร่กับ1ไร่ครึ่งนะครับ
แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือก
ครับ
แต่ก็ยังไม่ถามเหมือนเดิมว่าอยู่ที่ไหนถามน้องณัชนนท์ต่อไปเลย
ครับ
ที่ดินเงินผ่อน84งวดเนี่ยหรือเงินสดก็ได้เนี่ยแปลงละ1ไร่ก็มี
ครับ ครับ
ไร่ครึ่งก็มี
ครับ
ซื้อไปให้ของแถมอะไรบ้าง
ก็ในเนี่ยสิ่งที่เราทำเอาไว้ให้กับลูกค้าเลยนะครับแน่นอนครับเรามีการรังวัดสอบเขตแล้วก็แบ่งแยกโฉนดเสร็จเรียบร้อยพร้อมโอนแล้วก็จะล้อมแนวรั้วให้ตามหลักเขตครับรับรองว่าเนื้อที่ไม่หายได้ตามนั้นเลยแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าในเรื่องของน้ำประปาเรามีให้แล้วก็จะมีไฟสว่างสองทางด้วยครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับครับ
แล้วถนนข้างหน้านี่คอนกรีตซะด้วย
ใช่ครับผม
เอาง่ายๆของแถมจุกๆเลย
ครับ
มีน้ำให้ มีไฟฟ้าให้
ครับผม
มีเพื่อนบ้านให้แถมวิวภูเขาฟรี
ครับ ครับ
ล้อมรั้วก็4ด้าน
ครับ
ข้างหน้ากับถนนคอนกรีต
ครับ
กี่เมตรนะครับ
ถนนคอนกรีตที่เราเว้นเอาไว้ครับทางสาธารณะเนี่ยก็คือ7เมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นคือรถจะสามารถที่จะสวนกันได้สบายๆเลย
อ้าวโฉนดก็สีแดง
ใช่ครับครุฑแดง
เหมือนหมวกเลยใช่ไหม <laughs> ค่าโอนใครออกครับ
ใช่ครับ ค่าโอนเราจัดการให้เสร็จสรรพครับลูกค้าซื้อเนี่ยที่1ไร่ราคา
โอ้โห
650,000เนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปโอนที่เราออกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเราก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วครับ
สบายเลย
ครับผม
แล้วซื้อที่กับเราไม่โกงแน่นอน
ไม่มีครับไม่เคยมีประวัติ
หน้าตาน้องณัชนนท์นี่คือเป็นโลโก้แห่งความซื่อสัตย์ที่เราทำการค้าการขายกันมานานแสนนานแล้วเดี๋ยวก่อนจะถามว่าอยู่ที่ไหนขอดูในบ่อนิดนึงครับ
ครับผม
โอ้โหยังสวยเลยตกลงมันต้นอะไรเนี่ยคุณนายตื่นเช้าหรือตื่นสาย
อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วยังตื่นอยู่เลย
ยังไม่ตื่นเลยใช่ไหม <laughs> อากาศดีๆอย่างนี้โอ้โหข้างหลังก็มีวิวภูเขาอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ถามก่อนว่าน้ำท่วมไหม
ที่นี่น้ำไม่ท่วมครับเพราะว่าที่แถวเนี้ยจะเป็นลักษณะของที่ลาดสูงนะครับเป็นที่ลาดสูงแล้วก็จะเป็นแบบทิวที่แบบภูเขาล้อมรอบแถวนี้เพราะฉะนั้นคือตรงด้านเนี่ยมันจะอยู่ในจุดสูงของโพธารามพอเสร็จปุ๊บฝนตกมาน้ำก็จะไหลไปตามธรรมชาติไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมมาก่อนครับ
อ้าวเมื่อกี้นิดนึงรู้แล้วน้ำไม่ท่วมแต่ได้ยินอะไรมาแว่วๆมาโพธารามอะไรนะ
ครับ
อ้าว
คนสวยโพธารามเหรอครับ
คนสวยโพธารามคนหล่อก็อยู่โพธารามเหมือนกันนี่ถามก่อนฮะคนที่เขาเรียกว่าตั้งใจรอฟังกันเยอะเลยตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไร
ครับ ครับ ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
อ้าวตำบลหนองกวางอำเภอโพธาราม
ครับ ครับผม
ราชบุรี
ครับ
มันไกลกรุงเทพไหมครับตรงนี้
ก็ห่างจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ราวประมาณ120กิโลเมตรครับแต่ถ้าเกิดว่าคนอยากจะรู้ว่ามันอยู่บริเวณแถวไหนเนี่ยอาจจะ search คำว่าอบตหนองกวางก็ได้ครับเพราะว่ามันใกล้กับโครงการเรา
เอาง่ายๆว่าอบต.หนองกวางชื่อเดียวกับตำบลเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเลยนะครับโอ้โหแปลงนี้เขาจัดไว้สวยมากเลย
ครับ ครับผม ครับ
แล้วได้ข่าวว่าเนี่ยคนมาจับมาจองกันเป็นเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับในโครงการเนี่ยเราจะเปิดอยู่ประมาณ30กว่าแปลงตอนเนี้ยจองไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งของโครงการครับครับผม
เดี๋ยวจะต้องถามลึกถามเจาะเซาะแซะกันอีกเพียบเลยแต่ก่อนอื่นนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามเบอร์น้องเขานะเบอร์โทรนี่เบอร์อะไรนี่เป็นเบอร์เดียวกันไหมฮะ
ครับ ครับ เป็นเบอร์เดียวกันครับผม
ท่านผู้ชมเตรียมจดนะใครอยากได้ที่เงินผ่อน84งวดหรือ7ปีจะสดก็ได้ผ่อนสัก36งวดได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับผม
60ได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
แต่สูงสุดคือ 84เตรียมจดเบอร์กันนะเดี๋ยวจะถามแล้วนะครับจดไว้เลย84งวดสดได้ผ่อนได้1ไร่
ใช่ครับ
650,000 ถ้ามาคุยซื้อหลายๆแปลงเนี่ยอาจจะลดลงไปอีกก็ได้เนาะ
ครับ
และอย่างที่บอกนะโอ้โหเขาใจปั้มใจแฟร์เขามีรั้วให้นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมมีน้ำให้มีไฟให้ สายไฟก็3เฟสผ่านสัญญาณมือถือนี่เต็มพิกัดเลยแล้วก็ไม่ไกลตลาดไม่ไกลอะไรมากโพธารามตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาเดี๋ยวจะถามเบอร์ให้จะเลยนะครับเตรียมจดกันให้ดีนะครับอ่ะขอเบอร์สักนิดนึงแต่ขอช้าๆนิดนึงเพราะว่าคุณป้าคุณลุงคุณอานี่จดมันไม่ค่อยทันเลยเบอร์อะไรครับเนี่ยครับ
092 092 263 5563 ครับ
ท่านผู้ชมทันไหมเนี่ยทันไหมนะครับไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเดินไปดูนะยังมีสวยกว่านี้อีกโอ้โห400กว่า500คนไม่ไปไหนกันเลยนะครับน้องชนะชนนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่นี้เลยใช่ไหมฮะ
อยู่ในพื้นที่นี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเข้าดูเนี่ยอาจจะรบกวนแจ้งนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ให้ทีมงานนะครับ ช่วยพาชมพาดูแล้วก็สามารถอธิบายที่หน้างานได้ด้วยครับ
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถามเบอร์ให้อีกรอบหนึ่งผมบอกผมจำได้นะครับเบอร์น้องณชนนนะจะเป็นไลน์ก็ได้จะเป็นโทรก็ได้นะครับ3ตัวแรกเอาไปก่อนนะ3ตัวแรกเลยนะครับ092ท่านผู้ชม092จดเลยนะครับจดได้จดเลยนะครับเมมได้เมมเลยณชนนที่ดินถูกแถวราชบุรีทั้งหมดเลยนะครับ092แล้วก็263ท่านผู้ชม092 263พิมพ์มาหน่อยแล้วกันเนาะช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับ092พิมพ์ช้าๆใจเย็นๆกันนะครับแล้วก็263นะครับ แล้วก็5563 092 263 5563เอ๊ะอย่างแปลงเนี้ยถามนิดนึงฮะคาใจอีกแล้ว
ครับ
แปลงนี้พื้นที่ตัวอย่างเนี่ยประมาณกี่ไร่
แปลงนี้เลยเป็นพื้นที่1ไร่ครับ
1ไร่
ใช่ครับ
แสดงว่าใครมาซื้อแปลงขนาดนี้
ครับ
1ไร่
ครับ
ท่านผู้ชมชอบไหมฮะโอ้โหคนพิมพ์มาเต็มเลย092 263 5563ถูกไหมครับ
ถูกครับ
นี่เป็นเบอร์ของนางณชนนเต็มๆตรงๆเลยนะครับตรงๆล่างบนไม่รู้แต่ตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแปลงนี้นิดนึงนะครับแปลงนี้ที่เห็นเนี่ยมีรั้วรอบด้านเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ครับ ครับ ก็อย่างแปลงเนี่ยพี่เขาเป็นลูกค้าที่ซื้อในโครงการเราไปแล้วก็มาพัฒนาเตรียมตัวเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้านแต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยเขาก็จะจัดสวนจัดปลูกต้นไม้ของเขาไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อแสดงว่าแปลงนี้มีคนซื้อไปแล้วเขามาปลูกบ้านเตรียมถมดินข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เตรียมปลูกดอกไม้ผลไม้รากไม้
ใช่ครับ
มาขุดบ่อไว้รอเลย
ครับผม
เอ๊ะแถวนี้ถามอีกรอบนึง
ครับ ครับผม
ขุดบ่อเก็บน้ำได้จริงเหรอ
ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยถ้าเกิดว่าระยะยาวเนี่ยมันสามารถขุดบ่อเก็บน้ำได้แต่ว่าจะต้องอดทนเพราะว่ากว่าดินมันจะเซ็ตตัวเพราะว่าพื้นที่แถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่สูงใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเรื่องของลักษณะของดินอ่ะมันไม่ได้อมน้ำในช่วงแรกแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีตะคงตะไคร่หรือว่าจะใช้สูตรขี้วัวเนี่ยก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากได้เร็วเลยอย่างของพี่เขาแบบเนี้ยมันจะต้องปูผ้าใบถ้าแบบเนี้ยมันสามารถเก็บได้เลยทันที
อื ม แสดงว่าดินแถวนี้ดี
ดินแถวนี้ดีครับผม
อากาศก็ดี
ดีครับ
การเขาเรียกว่ากรรมวิธีในการขุดบ่อให้อุ้มน้ำได้ก็ต้องมาคุยกัน
ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมากเห็นไหมฮะเขาปลูกอะไรนะต้นอะไรบ้างนะ
ในนี้จะปลูกเอาไว้หลากหลายครับก็จะมีพวกมะม่วงแล้วก็ที่เห็นนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนพี่มีขนุนแล้วเหมือนพี่เขาจะปลูกทุเรียนเอาไว้ด้วยแต่ว่าคนปลูกทุเรียนเนี่ยคือปลูกที่ราชบุรีเนี่ยคุณต้องมีความรู้นะครับถ้าเกิดอยากปลูกจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้แต่ต้องมีความรู้และต้องดูแลมัน
โอ้ขนุน โอเคคือง่ายว่าต้องมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทุเรียนด้วยเพราะทุเรียนเนี่ยปลูกง่ายนะแต่โตยากปลูกง่ายก็ตายง่ายปลูกง่ายบางทีไม่มีลูกก็มีหรือมีแต่ไม่อร่อยก็ได้
ครับ ครับ <laughs> ใช่ครับ ครับ ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทางในโครงการของเราอ่ะเราจะมีพื้นที่ที่เราปลูกทุเรียนไว้ด้านในเราถึงบอกว่าที่เนี่ยมันปลูกทุเรียนได้เราก็ได้กินแล้วด้วยได้กินมา2 ปีแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นต้องมาชมกันแล้วนะครับมาไม่ยากจับพิกัดอบต.หนองกวาง
ครับ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ครับ
ห่างจากตรงนี้ไกลไหมอบต.เนี่ยครับ
ประมาณ3 กิโลครับ
3 กิโล
ครับผม
ก็ได้มายนโฉมกันว่าที่ดิน84งวดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ที่ดินตรงนี้มันอยู่ตรงไหนจะได้มาชมกันแล้วร้านค้าเนี่ยจะได้มารู้กันว่ามันมีเยอะไหมแล้วตกลงมันเยอะไหมครับ
ก็ถ้าเป็นร้านค้าครับตรงเนี้ยถนนเนี่ยมันเชื่อมเข้าไปเนี่ยแค่ประมาณ100 เมตรเนี่ยก็คือจะเป็นถนนลาดยางในเขตโซนของหมู่บ้านแล้วมันก็จะมีชาวบ้านดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมครับมีร้านค้าอยู่ประมาณ2-3 ร้านเราก็จะมีคนที่เป็นวัยเกษียณเขตนนทบุรีกรุงเทพเนี่ยเริ่มมาปลูกสร้างบ้านแถวนี้แล้วเพราะว่าเขาชอบบรรยากาศของที่นี่ครับ
ไปดูกันอยากรู้อยากเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ท่านผู้ชม1ไร่แปลงนี้นะครับ 650,000 ในพื้นที่นะครับอย่างที่บอกถ้าใครไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อสดไปเลย แล้วไฟฟ้าแถวนี้ไฟตกบ่อยไหม
ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยครับตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเพราะเนื่องจากว่าเราเพิ่งจะทำการขยายเข้ามานะครับผมครับ
แล้วง่ายๆแล้วไฟไม่ตกเพราะว่าเพิ่งขยายเขตมาสดๆร้อนๆ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
อุ้ยเสาไฟนี่มี2ด้านเลยเหรอครับ
ใช่ครับสองฝั่งเลยเพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยเราอำนวยความสะดวกให้เพื่อที่ว่าลูกค้ามาถึงปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะนำโฉนดนะครับไปยื่นขอไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าชั่วคราวก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าปลูกสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนเป็นใช้ไฟฟ้าถาวรแทน
แล้วประปาล่ะไหลแรงไหม
ครับ ถ้าเกิดน้ำประปาน้ำปลาไหลดีครับผมอันเนี้ยเราจะมีแท้งเป็นของตัวเองอยู่ตรงนี้ซึ่งเราวางแผนว่าอนาคตเราน่าจะยกให้ทางหมู่บ้านแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องดูแลเพราะว่าบางทีลูกค้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราสามารถแก้ไขปัญหาได้เร่งด่วนกว่าครับ
อ๋อ คุ้มค่าจุกๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
นี่แล้วที่ถนนเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับผม
นี่น้องชนนมาตรงนี้
ครับ
อย่างแปลงที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับผม
หันหน้าออกทิศอะไรกันบ้างล่ะ
แปลงอย่างแปลงเนี่ยมันจะหันหน้าออกไปทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกเลยส่วนแปลงซ้ายมือเนี่ยครับจะหันหน้าไปทางด้านของฝั่งทิศตะวันตก
ชอบใครชอบมัน
ใช่ครับเพราะว่าอย่างฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมันน่าแปลกนะว่าคนหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยบางคนจะกลัวใช่ไหมครับแต่ฝั่งเนี่ยกลับปิดได้เยอะ
นี่
ครับ
ขายได้ดีกว่า
ใช่ใช่คือเพราะว่าแปลงที่ดินของเราด้วยความที่ว่ามันมีพื้นที่มีสเปซที่กว้างลูกค้าเขาสามารถที่จะหันหน้าบ้านไปทางด้านไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องหันออกถนนครับ
เฮ้ย น้องชนน เหนือได้ออกง่ายตกได้ใต้ได้
ครับ
ได้ทั้ง4ทิศ8มุมเลย
ครับ
ถามนิดนึงไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
นี่ข้างหลังอ่ะมีใครเข้ามาจูจีกลางเต็นท์กันล่ะครับ
ครับ <laughs> อ๋ออันนั้นเป็นพื้นที่เป็นที่ของพี่ลูกค้าที่เขาซื้อไว้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์คือเขาชอบที่นี่มากชอบตั้งแต่วันแรกที่มาเขาก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อแปลงนั้นไปแล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาปรับพื้นที่มีขุดบ่อน้ำเป็นลักษณะคล้ายๆโคกหนองนาด้วยเพื่อที่จะเลี้ยงต้นไม้แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาอยู่ในเต็นท์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีปลูกห้องน้ำเอาไว้ด้านหลังครับ
อ๋อ นี่ท่านผู้ชมผมทวนนิดนึงไลฟ์สดไปด้วยถ่ายทำไปด้วยผมอยู่กับน้องชนนสุดหล่อของเรานะอยู่ที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กิโลนิดๆนะครับแปลงของแกเนี่ยผ่อนได้ถึง84งวดท่านผู้ชม84 งวด7 ปีเอาพูดง่ายๆเลยลูกเรียนปริญญาตรีเสร็จแล้วต่อปริญญาโทยังผ่อนได้สบายๆเลยนะครับสดได้ผ่อนได้ 84 งวดบางคนบอกโอ้ยมันเยอะไปดอกน่าจะแพงเอา36 งวดก็พอหรือ12 งวดก็พออยู่ที่การพูดอยู่ที่การคุยอยู่ที่การเจรจาแล้วที่ตรงนี้ของแกเนี่ยน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับแล้วก็แถมรั้วให้4ด้านเลยนะ4ด้านจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไฟฟ้านี่มี2ฝั่งเลยไฟฟ้าถนนก็มีนะครับไฟทางมีประปาก็ไหลแรงแล้วถนนเนี่ยเป็นสาธารณะกว้างตั้ง7 เมตรโฉนดทุกแปลงของแกเนี่ยนะคุดแดงเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีสีส้มมาสอดแทรกเลยแล้วทุกแปลงเนี่ยก็เขาเรียกว่าออกค่าโอนให้ทั้งหมดเอ๊ะจองกี่บาทนะ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองเนี่ยก็วางเงิน 10%นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือจ่ายวันโอนระยะเวลาโอนก็คือ 30 วันหรือจริงๆแล้วมันได้มากกว่านี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกหรือไม่สะดวกมันเป็นเงื่อนไขของการพูดคุยให้เข้ามาพูดคุยกันครับ
มาคุยกัน
ครับ
นี่น้องชัยนนท์นิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงนี่เห็นเบอร์ดิเมื่อกี้ทำไมเบอร์เหมือนที่พูดมาเลยล่ะครับ
ครับ ครับเบอร์ผมเองครับผม
อ๋ออะไรนะไอ้ 092อะไรต่อนะ
ศูนย์ครับ 2635563ครับ
092ท่านผู้ชมเบอร์ไลน์นะนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็แคปไปได้ก็แคปไปเลยนะ092 263 5563ได้ยินฟังชัดกันใช่ไหมครับ092 263 5563เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ถามน้องณัชนนท์ต่อไป
ครับ
บางคนเนี่ยเขาอยู่ไกลเหลือเกินเขากลัวมันมาไม่ทันดิ
ครับ ครับ
กลัวจะหมดก่อน
ครับผม
โอนจองเลยได้ไหม
สามารถโอนจองได้นะแต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าโอนจองเนี่ยด้วยความที่ว่าเราอยากให้สิทธิ์คนที่ต้องการที่ดินจริงๆทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยผมอยากให้เข้ามาดูเพราะว่าเรื่องของที่ดินน่ะลูกค้าควรจะต้องเข้าไปดูทุกที่เพราะมันมีเรื่องของการเดินทางว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือผมแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาดูเองจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าขอให้เข้ามาให้ไวที่สุดครับ
นัดชมก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
พูดง่ายๆเลยท่านผู้ชม FC ถามมาของแกเนี่ยคุณณัชนนท์เนี่ยส่วนใหญ่แกจะมี2ขนาดคือ1ไร่กับไร่ครึ่งพูดง่ายๆเนาะ1ไร่ก็650,000นี่650,000นี่ราคาสดนะผ่อนก็อย่างที่บอก84งวดมีดอกเบี้ยบ้างแต่ให้โทรมาคุยเถอะจะวางเงินอะไรยังไงก็โทรมาคุยแต่เบื้องต้นเนี่ย 10% ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดินไปดูเต็นท์กันหน่อยดิฮะ
ได้ครับทางนู้นเลยครับผม
เต็นท์นี่เจ้าของเขาห่วงไหม
เขาไม่ได้ห่วงครับแต่ว่าคือลูกค้าเขาทำประตูไว้ปิดเสร็จสรรพเรียบร้อยเราอาจจะเข้าพื้นที่ใดด้านในไม่ได้แต่ว่าเราสามารถดูแปลงของเขาเป็นตัวอย่างได้
อ๋อ ไม่ใช่อะไร
ว่าเขาทำอะไร
ที่ถามเนี่ยคืนนี้ขี้เกียจกลับบ้าน <laughs> จะขอมาอาศัยนอนสักคืนนึงเขาไม่รู้แล้วมั้งเนาะ
ไม่น่าจะดีเพราะว่ามันมีประตูแนวเขตเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่คุณพี่กันไปอย่าโกรธผมนะครับเจ้าของท่านคุณพี่เจ้าของเผื่อบางครั้งนี่ เขาเรียกว่าได้เป็นการโชว์เลยว่าของเรานี่มีที่สวยจะแต่งสวยมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำที่สวยๆอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน เดินไปชมมันสักหน่อยนึงนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีรั้วให้4ด้านใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเป็นรั้วอะไรยังไงบ้าง
คือข้างหน้าเนี่ยเราจะทำเป็นรั้วคาวบอย3ชั้นเอาไว้ความสูงมันก็จะอยู่ราวประมาณ1.10 เมตรครับแล้วก็จะมีรั้วลวดหนามรอบด้านด้านข้างกับด้านหลังที่ทำเพิ่มเติมให้ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแสดงแนวอาณาเขตของเราว่าเนี่ยเราได้พื้นที่ครบแล้วก็ไม่มีการย้ายหลักเขตหลักหมุดอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อแล้วและอยากต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยจะมาทำเป็นกำแพงคอนกรีตหรือว่ากำแพงปูนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็เสริมด้านข้างเข้าไป
ตรงนั้นก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
ก็ง่ายๆเลยว่ามีรั้วให้แล้วล่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สมมุติเลยนะ
ครับ
สมมุติว่าเรามา โอ้เดี๋ยวขอดูเต็นท์หน่อยขอนิดนึงนิดนึงมาดูแล้วมันสวยขออนุญาตคุณพี่เจ้าของนะครับ
ครับ
สมมุติว่าวันนี้เช้ามาดู
ครับ
เกิดถูกอกถูกใจอะนะ
ครับ
บ่ายนะไปโอนเลยได้ไหมอะ
บ่ายนัดโอนเลยได้ไหมพอดีว่าตอนเนี้ยโฉนดอะครับจะอยู่กับหุ้นส่วนอีกที่หนึ่งอาจจะโอนตอนช่วงบ่ายไม่ได้อาจจะต้องขอระยะเวลานิดนึงครับผม
นานไหม
ครับก็ไม่นานจริงๆแล้วของเราอะสามารถที่จะโอนได้ทันทีแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากโอนเลยเนี่ยอาจจะขอบอกเราสักนิดนึงสักวันสองวันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะโอเคสบายใจได้เลยตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ซื้อแล้วก็มาทำประตูรั้วสวยๆอย่างนี้นี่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 เอ๊ะแล้วข้างหน้านั้นถนนมันไปไหนกันล่ะครับ
ครับผม ถนนเส้นนี้ใช่ไหมครับถนนเส้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายอ่ะจะไปหนองตากยาไปกาญจนบุรีแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปอบตหนองกวางแล้วก็เข้าที่จอมบึงเข้าตัวเมืองราชบุรีได้ครับ
นี่ท่านผู้ชมใครเข้ามานะใครเห็นเต็นท์บ้างครับเต็นท์สองเต็นท์ถ้าใครเห็นเต็นท์มองแล้วสวยนะเขาเรียกว่าเคาะหัวใจรัวๆให้น้องณัชนนท์สักคนละ5ดวงตอนนี้คนชมแอปสีดำ611 คนนะครับขอคนละ5ดวงเคาะมาหน่อยกดแชร์กดไลค์กันหน่อยหรือจะให้เรียกว่าขอกำลังใจเมมเบอร์น้องกันหน่อยแล้วกันเนาะเมมไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนตอนนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งเนี่ยปีหน้าเนี่ยอาจจะถูกรางวัลที่1เนี่ยโอ้โห6ใบ5ใบติดอย่างเงี้ยเกิดนึกขึ้นอยากจะซื้อที่ขึ้นทางแถวราชบุรีเนี่ยนึกถึงใครนึกไม่ออกนึกถึงน้องณัชนนท์จะได้เมมชื่อกันไว้จะได้มาคุยกันนะแล้วน้องที่เขาเนี่ยที่สวยๆทั้งนั้นเลยเอ๊ะเบอร์อะไรลืมอีกแล้วอ่ะ
ครับผมก็ติดต่อง่ายๆเลยนะครับ 0922635563 ครับ ครับผม
ถามต่อครับเมื่อกี้ถามคร่าวๆแล้วสมมุติว่า มาอยู่เนี่ยเกิดคุณลุงคุณป้าไม่สบายขึ้นมาเนี่ยอยากจะไปหาหมอหาหมอหาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
มันไปที่ไหนกัน
โอเค ถ้าเบื้องต้นเอาแบบว่าเร่งด่วนเลยนะครับ ก็จะเป็นอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกวาง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอบตหนองกวางห่างจากเราไปเนี่ยก็ประมาณ3กิโลหรือว่า3นาที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ต้องการมากกว่าอนามัยอย่างเงี้ยครับจะเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ได้ที่ใกล้เรามากที่สุดเนี่ยจะเป็นที่จอมบึงครับระยะทางห่างจากเราเนี่ยประมาณ13กิโลครับ
เอาง่ายๆที่ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตำบลหนองกวาง
ครับ
อำเภอโพธาราม
ครับ
จังหวัดราชบุรีก็จริงแต่มันบังเอิญไปอยู่ใกล้กับจอมบึง
ครับ มากที่สุดครับผม
อำเภอจอมบึง
ครับผม
กี่กิโลนะครับ
13กิโลครับ
10 นาทีถึง
โดยประมาณ 10-15 นาที มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้ง โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัย มีตลาดเป็นตลาดใหญ่ ตลาดเนี่ยมีเช้าเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ค่ำมืดไปเลยครับ
แล้วที่ไปเนี่ยจากนี้ไปโพธารามกี่กิโลนะอีกเที่ยวหนึ่ง
ถ้าจากนี้ไปโพธารามเนี่ยมันประมาณราวๆ30กิโลครับจาก ใจกลางตัวโพธารามนะครับกลางเมืองครับ
เอาง่ายๆเราอยู่สังกัดโพธารามราชบุรีก็จริงแต่บางมาเอิญไปใกล้ที่จอมบึงเพราะฉะนั้นแล้วแต่ใครจะไปที่ไหนก็ได้แต่ไปที่ไหนก็มีของกินของใช้หมดเลย
ครับ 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 ใช่ครับ
ถามนิดนึงครับ
ครับ
เดี๋ยวมามุมนี้บ้างดีกว่าอยากจะดูมุมภูเขานี่ชอบจังเลยในแปลงนี้นะขอได้ไหมเนี่ย <laughs> หน้าด้านๆขอสักแพงหนึ่ง
สวย สวยครับผม
ถามน้องณัชนนท์ต่อไป
ครับ ครับ
อุปนิสัยคนในพื้นที่เป็นยังไง
ครับแถวนี้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวสวนเนี่ยตอนกลางวันเขาจะออกมาทำงานกันอะไรกันเนี่ยเวลาเจอก็มีพยักหน้ามียิ้มกันอะไรกันอย่างเงี้ยอัธยาศัยดีครับ
เอาที่ไงว่าอัธยาศัยดีโจรขโมยล่ะ
ครับผม โจรขโมยเท่าที่ทำมาเนี่ยเรายังไม่เห็นเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะบ้านที่กางเต็นท์เนี่ยน่าจะขโมยขึ้นเอาไปแล้ว
เต็นท์หายไปแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าสบายใจได้นี่ประจำชมเตรียมจดเบอร์น้องชนนท์น้องณัชนนท์เดี๋ยวผมบอกให้อีกรอบหนึ่งนะถามน้องเขาบ่อยๆเดี๋ยวผมโดนด่าว่าจะถามอะไรกันนักกันหนาตอนนี้เขาน้องเขาด่าผมในใจแล้วมั้งไม่รู้แต่เดี๋ยวผมบอกให้
ครับผม ครับ
เตรียมเมมไว้ด้วยแล้วกันนะเบอร์น้องณัชนนท์นะ10 ตัวใช่ไหม092ท่านผู้ชม ตั้งตัวกันก่อนนี่พิมพ์ไว้เลยจ่อรอเลย092นะแล้วก็263 5563อีกรอบหนึ่งนะ092 263 5563ถามน้องณัชนนท์ต่อไปเลยซื้อที่กับเราแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าถนนเส้นนี้คือสาธารณะ
อ๋อที่หน้าโฉนดถูกระบุแล้วครับตอนเนี้ยเรามีโฉนดเป็นใบๆมาแล้วทั้งหน้าของโฉนดแต่ละแปลงเนี่ยจะระบุเลยว่ามีถนนสาธารณะครับ
อ๋อตุกติกไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
โกงไม่ได้
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม84งวดจริงๆนะแต่200ตารางวา FC ถามมาไม่มีครับไม่มีรู้สึกว่าแกจะมี300ตารางวาอยู่อีกนิดๆหน่อยๆลองโทรมาคุยเถอะแต่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็น1ไร่ แถมรั้ว4ด้านนี้ท่านผู้ชมด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอยด้านข้างเป็นรั้วลวดหนามเห็นไหมลวดหนามอย่างนี้เลยนะครับหมูหมากาไก่ก็รอดยากนะแล้วก็ไฟฟ้าให้ดูนี่ดูไฟทางดูโซลาร์เซลล์นะครับเห็นไหมสัญญาณมือถือนี่เยอะไหมฮะสัญญาณมือถือ
ก็เยอะครับชัดเจนครับผมใช่ครับ
เต็มพิกัด ถ้าต้องการใส่เขาเรียก fiber optic เนี่ย
ครับ
อินเทอร์เน็ตมีไหม
ถ้าอินเทอร์เน็ตอะมีครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า fiber optic เนี่ยเข้ามาถึงหรือยังอาจจะต้องมาสำรวจกันอีกทีหนึ่งกับทาง
มาคุยกัน
AIS ครับผม
มันอยู่หน้าโครงการ
ครับผม
โอ้โหอย่างนี้ที่สวยๆอย่างนี้ถามอีกต่อไปเลยมาเวลาไหนสวยสุด
มาเวลาจริงๆแล้วมาได้ทุกช่วงเวลาเลยแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมันเป็นข้อดีของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคือถนัดมาตอนช่วงไหนเช้ากลางวันเย็นได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดมาตอนเย็นเนี่ยเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินด้านหลังภูเขาลูกนี้ครับ
โอ้โห อยากมาตอนไหนก็มาเถอะ
ครับ
ภูเขาข้างหลังมีชื่อไหมครับ
เขาเรียกว่าวนอุทยานถ้ำเขาน้อย
ถ้ำเขาน้อย
ใช่ครับ
วนอุทยาน
ใช่ครับ
ถ้ำเขาน้อย
ใช่ครับ
สัตว์ป่าไม่น่ามีเนาะ
สัตว์ป่ามีแต่ว่าเป็นสัตว์ที่แบบไม่ใช่สัตว์ใหญ่ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายครับก็มีสัตว์ธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลงมารบกวนเราแน่
ไม่ครับไม่เคยเห็นเลยครับ
เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆหน่อยนึงนะครับแล้วชาวบ้านชาวช่องแถวนี้มันสักหลายหลังคาเรือนไหม
ก็แถวนี้มีเป็นร้อยหลังคาเรือนครับ
เป็นร้อยหลังคาเรือนเพราะฉะนั้นไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายแล้วก็ไม่เปี่ยวแน่นอน
ใช่ครับผม ครับ
ยิ่งซื้อยิ่งสบายใจนะนี่อ๋อเห็นป้ายแล้วนี่นิดนึง
ครับผม
ชื่อโครงการเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอุทยานเขาน้อยเฟส3ครับ
อุทยานเขาน้อยเฟส3นะครับแปลงเนี้ย1ไร่เป็นแปลงเบอร์7ยกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
เบอร์เนี่ยเขาก็ขึ้นไว้ให้เนี่ย092 263 5563โอ้ยสบายใจเลย
ครับผม
เอ๊ะอย่างนี้ถามหน่อยฮะ
ครับ
มันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย ถึง3 เมตรไหม
อ่าฮะ
<laughs> เท่าไหร่
ประมาณ70 เมตรได้ครับ
70 เมตร
ครับผม
อ้าว70 เมตรนี่ก็คือถือว่าสูงอยู่เลยนะแล้วอย่างที่หลายคนเนี่ยพิมพ์มาคาใจว่าเอ๊ะ
ครับผม ครับ
หนุ่มน้อยหมวกแดงคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตามีสื่อให้ดูอย่างชัดเจนทุกอย่าง
ครับ
ตรวจสอบได้หมด
ครับ
โทรมาคุยเราได้หมดเพราะฉะนั้นโครงการของเราทุกโครงการเนี่ยซื้อจริง
ครับ ครับ
ไม่มีการโกง
ครับ
สมมุติวันนี้นะน้องณัชนนท์พี่เป็นคนซื้อสมมุตินะ
ครับ
มาวางเงินจอง 10% แล้วเนี่ยปรากฏว่าอยากจะได้ละ
ครับ
10% นี่ทำสัญญาไหมอะ
ทำสัญญาครับเราจะมีตัวหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายหรือว่าหนังสือสัญญาวางมัดจำให้กับลูกค้าแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว FC ก็ถามกันมาจังเลยนะครับก็จะตอบให้เลยว่าไร่หนึ่ง 650,000 สดนะ
ครับ
650,000 ผ่อนเนี่ยได้ถึง84 งวดสูงสุดนะครับวางจอง 10% โอ้มีคนถามมาเยอะแยะแต่ไม่หมดเลยนะครับ บางทีผมไม่ได้ตอบท่านผู้ชมผมตอบไม่ทันนะถ้าตอบไม่ทันเนี่ยท่านผู้ชมรบกวนโทรมาเบอร์นี้นี่ผมตอบไม่ทันเยอะมากเลยนะครับคนถามมาเยอะมากโทรมาเบอร์บนเลยได้เบอร์ล่างได้ไหมครับ
ได้ครับเบอร์บนเบอร์ล่างได้หมดเลยครับ
ท่านผู้ชมผมตอบไม่ทันจริงๆจดเบอร์ไว้เลยจดเบอร์แล้วโทรมาถามกันเลยเนี่ยจ่อให้เลยจ่อให้เลยเนี่ยเมมเบอร์ไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลยแล้วโทรมาถามน้องเขาเลยมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือมีอะไรคลุมเครือถามได้อย่างเดียวเลยเนาะ จะได้ให้ข้อมูลทั้งหมดโทรมาไม่ซื้อด่าไหม
ไม่ด่าครับ
ไม่ว่า
ครับผม
ไม่บ่น
ครับ
แค่งอนๆน้อยเขาเรียกว่าข้างหลังนิดหน่อย
ถามได้ครับเพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถตอบลูกค้าได้หมดนะครับผมครับ
คือลูกค้าเนี่ย ถ้าเราให้ความสบายใจเขาแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไงเนี่ยเขาก็เชื่อใจเรา
ครับ
มาได้เถอะแล้วถ้ามาแล้ววันนี้ปรากฏว่ามาดูแล้วไม่ซื้อเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่บ่น
ไม่เป็นไรครับลูกค้าสามารถมีสิทธิ์ที่จะมาดูได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนซื้อที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ที่สวยแต่ว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ยลูกค้าชอบไหมเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยลูกค้าโอเคกับสภาพแวดล้อมไหมเวลาที่ซื้อที่เนี่ยควรจะต้องซื้อแล้วสามารถใช้ประโยชน์หรือว่าอยู่ได้จริงเพราะว่าถ้าซื้อทิ้งๆไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่ได้มาอยู่อีกสิ้นเปลือง
เอาง่ายๆซื้อแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อจากความที่รู้สึกที่ดีๆหรือซื้อแบบฝืนๆแบบเร่งร้อนรีบร้อนเร่งด่วนสุดท้ายก็ต้องขายทิ้งขายทิ้งราคาก็ต้องตกนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆในการดูที่ใจเย็นในการดูทางใจเย็นๆในการหาข้อมูลแล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่ถามข้อมูลเดินกันไปคุยอีกนิดนึง
ครับ
สมมุติว่ามีคนอยากจะซื้อแบบพี่ข้างหลังเขานู้นนะฮะ
ครับผม
อยากจะปลูกบ้าน
ครับ
มีช่างแนะนำไหม
มีช่างแนะนำให้ครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสกรีนมาในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะมีให้เลือก3-4เจ้าลูกค้าก็ไปคุยกับผู้รับเหมาเองเลยว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงใครอยากได้บ้านน็อกดาวน์ใครอยากได้บ้านที่เป็นบ้านจริงๆสามารถที่จะไปยื่นกู้ธนาคารพร้อมขอสิ่งปลูกสร้างได้ก็เข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
มาคุยกันได้หมด
ใช่ครับ
แล้วแต่ละเจ้านี้เราแนะนำให้เนี่ยผ่านประสบการณ์ว่าไม่โกง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ทิ้งงาน
ใช่ครับ
ไม่ตุกติก
ใช่ครับ
ไม่เล่ห์ไม่เหลี่ยม
ใช่ครับ
อันนั้นก็สบายใจดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วถามน้องณัชนนท์ต่อไปนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยซื้อที่กับน้องณัชนนท์ละปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
อีก5 ปี
ครับ
ถนนตรงนี้มันเป็นหลุม
ครับผม
แล้วทำยังไงอะ
คือถนนเนี่ยเรายกให้เป็นสาธารณะแล้วเพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยมันก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของทางหน่วยงานรัฐนะครับพอถึงเวลาถ้าเกิดว่ามันพังเนี่ยก็ให้เราแจ้งกับทางด้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหน่วยงานรัฐก็ได้ว่าเอ้ยเนี่ยถนนเส้นเนี่ยมันไม่โอเคแล้วถ้ายังไงแล้วให้เขาอ่ะลองเข้ามาดูแล้วก็ลองดูงบประมาณเอาเข้ามาพัฒนาครับผม
อ่ะโอเคครับเอาพูดง่ายๆเลยว่าถนนเนี่ยคือเป็นของหลวงแล้วเขาก็จะมาดูแลต่อไปตอนนี้โครงการใจปั้มใจแฟร์คือทำให้หมดแล้วก็สบายใจตรงนั้นกันเลยนะครับอ่ะสุดท้ายน้องชนนท์ครึ่งชั่วโมงแล้วมีอะไรอยากฝาก
ใช่ครับ ครับ
FC หรือท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ครับก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าชอบที่ดินในวิวแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมาเนี่ยอยู่ราวประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับผมอยากให้ลองเข้ามาดูกันนะครับมาดูสถานที่จริงเลยว่าตัวเองชอบจริงไหมอะไรไหมนะครับเพราะว่ามันสำคัญกับลูกค้าด้วยไม่ใช่ว่าเราแค่อยากขายแต่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สามารถอยู่ได้จริงแล้วก็ชอบจริงๆ
โอเคเป็นความรู้สึกออกจากใจของน้องเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะไปนะผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ครั้งหนึ่งตั้งใจฟังไปพร้อมกันเลยนะครับที่ดินของน้องณัชนนท์เนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกวางตำบลหนองกวางห่างจากอบต.หนองกวางเนี่ยท่านจับพิกัดเลยประมาณ3 กิโลจากนี้ไปที่อบต.หนองกวางนะครับอยู่ที่อำเภอโพธารามโพธารามจังหวัดก็ราชบุรีมันห่างจากกรุงเทพเนี่ย120 กิโลคร่าวๆนะที่เนี่ยไปอำเภอจอมบึงตลาดใหญ่ๆเลยฮะมันอยู่ติดกันนะอำเภอโพธารามกับอำเภอจอมบึงเนี่ยติดกัน ประมาณสักไม่กี่กิโลนะครับ10 กว่ากิโลก็ถึงแล้วคร่าวๆนะแล้วของแกเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงน้ำก็ไม่เคยท่วมแกแถมรั้วให้4 ด้านนะแกมีไฟฟ้าให้แกมีประปาให้แกมีถนนคอนกรีตอย่างที่เห็นในกล้องเนี่ยมีให้หมดเลยนะแกขายสดเนี่ย650,000ต่อไร่ไร่ครึ่งก็มีหรือจะเอา3 ไร่ก็ซื้อ2 แปลงติดกันแล้วถ้าเกิดใครอยากจะผ่อนเนี่ยแกให้สูงสุดถึง84 งวดวางจองอยู่แค่ 10% นะรายละเอียดต่างๆนี่โอ้โหครบครันหมดแล้วในคลิปนี้ใครฟังไม่ทันชมไม่ฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่หรือไม่เอาง่ายๆโทรหาเบอร์คุณณัชนนท์น้องณัชนนท์ได้สอบถามให้ละเอียดยิบได้เลยนะครับสอบถามเบอร์อะไรนะอีกเที่ยวหนึ่งไปละ
0922635563 ครับ
อีกสักรอบสิครับ
0922635563 ครับ
ท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโครงการที่ เรียกว่าจริงใจไม่ไก่กาจริงใจไม่โกงซื้อที่ได้ที่ซื้อที่ไม่ต้องเสียน้ำตาซื้อที่1 ไร่ก็ได้1 ไร่ไม่ใช่เหลือ3 งานซื้อที่แล้วไม่มีปัญหาตามหลังซื้อที่ที่หลักหมุดหลักเขตอยู่ครบหมดซื้อที่แล้วโฉนดขุดแดงของจริงไม่ได้ย้อมแมวซื้อที่แล้ววันนี้ซื้อวางปุ๊บ ที่เหลือไปโอนที่สำนักงานที่ดินได้เลยไม่ต้องลงชื่อร่วมไม่ต้องรอโฉนดอันนี้ก็คือความสบายใจอย่าลืมนะครับผมบอยสิทธิราชการันตีให้กับน้องเขาได้อีกเสียงหนึ่งว่าชัวร์ซื้อที่นี่สบายใจได้อย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วกันโทรมาหาน้องเขาแล้วกันนะครับแล้วเขาจะให้ข้อมูลแล้วกันว่าไปติดตามได้ทางสื่อไหนบ้างอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องณัชนนท์มากนะครับขอให้ปิดโครงการนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็เรียกว่ามีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วกันอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโทรมาเลยนะก่อนที่ มันจะหมดอย่าลืมนะครับเบอร์น้องณัชนนท์โทรมานะ 022635563 บอกว่ามาจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนี่เดี๋ยวแกซื้อขนมเลี้ยงด้วยไปแล้วขอบคุณมากครับพี่โยนภาระให้แล้วนะไปแล้วสวัสดีครับ